สวัสดีครับผม มาตำขนุนครับผม นี่มันแกะมันออกเนาะ <coughs> บีบเอาแกนออก <laughs> ออกเบิดแล้วบ่ <coughs> ใส่ผงนัวลงไปครับผม ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้าลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไป เติมด้วยงานะครับผม งาตำ อร่อยแน่นอนครับผม เติมด้วยต้นหอมอีกทีหนึ่งครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตำ นี่ครับผม เป็นไง หอม หอมมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณนะครับ